สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดถึง โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงใดในชีวิตคุณนะคะ เหลืออีก 2 เดือนนะคะ พฤศจิกาธันวา ใครที่ยังไม่ได้ดูเดือนพฤศจิกาที่แม่หมอเปิดไว้ย้อนไปดูได้นะคะแล้วก็มาดูวิดีโอนี้ด้วยนะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงและเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ แม่ปูของเรา ชาวราศีกรกฎนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ ถ้าคุณเชื่อและคิดว่าคุณอยู่ราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้น หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับชีวิตคุณบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ โค้งสุดท้าย ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อวยพรอวยชัยให้ชาวราศีกรกฎทุกๆคนนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาถูกต้องแม่นยำนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาไป 9 10 11 และ 12ก่อนที่เราจะเปิด 12 ใบที่แม่หมอจับเมื่อกี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับจะเป็นไพ่ประทานพรให้ชาวราศีกรกฎนะคะ โอ้โห พระเทวฤาษีอีกแล้ว พระเทวฤาษีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองการเดินทางต่างประเทศ การเข้าสู่ศีลธรรม การอยู่ในศีลอยู่ในธรรม การเข้าถึง ธรรมะ การเข้าถึง ทางธรรมอะไรประมาณนี้นะคะ ว้าว ไพ่พระเทวฤาษีนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตา ว้าว และการเดินทางต่างประเทศเด่นมากนะคะ อ่านไพ่ดีมาก คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในชีวิตคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ และชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองไปในทางที่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ มีเวลาอยู่2เดือนนะคะ พฤศจิกาธันวานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเดือนพฤศจิกาที่แม่หมอเปิดไว้ก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรกนะคะ วาสนา เทพพพุทธนะคะ เทพพพุทธคือการสุขกายสบายใจนะคะ การ ทำอะไรเรื่อยๆช้าๆนะคะ สุขกายสบายใจอ่ะเหมือนฝนตกปลอยๆ เหมือนฝนตกชีวิตชุ่มฉ่ำชื่นใจนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คุณช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ไพ่วาสนานะคะ คุณมีวาจาวาทศิลป์ดี การค้าการขายเจริญรุ่งเรือง การเดินทาง ไกลนะคะ จะมีการเดินทางไกลและอะไรที่คุณอยากทำที่คิดไว้นานแล้ว หรือใครที่ไม่ได้พบเจอนานแล้วนะคะ จะได้มีการทำหรือได้มีการพบนะคะ ต่อไปใบที่2แม่หมอหนาว ขอดื่มจิบกาแฟก่อน ช่วงนี้ที่นี่อากาศหนาวนะคะ แล้วก็ไพ่เดินทางแล้วก็พระพิรุณเป็นไพ่ที่เดินทางไกลเด่นด้วยนะคะ เทพจันทร์ว้าว <coughs> เทพจันทร์ เทพจันทร์ก็การเดินทางเหมือนกันนะคะ การเดินทางความสวยความงามออนไลน์ ความเพ้อฝันความสุข ความสุขความเพ้อฝันจินตนาการนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวกับ ความสวยความงามเพ้อฝันจินตนาการ จะทำเงินให้คุณนะคะ ในโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ หรือในบางคนที่เงินแบบติดติดขัดขัดเงินแบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะเอายังไงดี เดี๋ยวเงินมันจะมาให้คุณนะคะ ชาวราศีกรกฎไม่ต้องกลัวนะคะ เงินมาเรื่อยๆเลยเงินมาเรื่อยๆเหมือนไพ่ใบแรกนะคะ เรื่อยๆชุ่มฉ่ำนะคะ ดั่งสายฝนตกลงมาเรื่อยๆ เงินมันก็ตกลงมาเรื่อยๆให้คุณนะคะ ไม่ต้องไปสับสนวุ่นวายใจเกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะมีการสับสนอะไรบางอย่างนิดนึงด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ <coughs> เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า เอ๊ะ มันจะมีความสับสนอะไรหรือเพ้อฝันอะไร <laughs> เทพบุตรยุติธรรมนะคะ เทพบุตรยุติธรรม ความมีเหตุมีผล ความได้รับความยุติธรรม มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณได้ หรือคุณจะต้องมีการชั่งใจตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในชีวิตคุณ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย มันจะมีการต้องเลือก คุณจะเลือกอะไร <laughs> เลือกอะไรเอ่ย ชาวราศีกรกฎคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย จะมีบางอย่างให้คุณต้องเลือก โอ้โห รักทรมานนะคะ ใบที่4รักทรมาน มันจะมี การไกล การห่างไกล ความแตกต่าง อาจจะมีบางคนในชาวราศีกรกฎอาจจะมีการเดินทางไกลนะคะ คุณจะเดินทางไกล แล้วมันก็จะนำพาซึ่งต้องเลือก เอ๊ะ จะเลือกไปไหนหรือเปล่า จะไปเหนือหรือจะไปใต้ เลือกไปไม่ถูกเลยทีเดียว ถ้าเป็นการเดินทางโค้งสุดท้ายภายในสิ้นปีนี้ ชาวราศีกรกฎอาจจะมีการต้อง เลือกชั่งใจ เอ๊ะ ฉันจะไปเหนือหรือจะไปใต้ ฉันจะไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะชั่งใจเรื่องการเดินทางได้เหมือนกันนะคะ ไปไหนดี สิ้นปีนี้ใครอยากไปเที่ยวเนี่ย ตัดสินใจไม่ได้นะว่าฉันจะไปเที่ยวไหน ประมาณนี้นะ แต่คุณมีอยู่ในใจแล้วอะ คุณจะเลือกได้อะ คุณเลือกแล้วแหละ บางคนเลือกแล้ว คุยสิ้นปีนี้ไปเที่ยวไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้โห ราหู <laughs> หนาวนะไม่ใช่อะไร ราหู โอ้โห ราหู ราหูใบที่5คือไพ่ราหูอาจจะแบบ มีบางอย่างให้คุณต้องชั่งใจนะคะ ใช้เวลานะใจเย็นๆในการคิดในการชั่งใจหรือการสับสนนะคะ อาจจะมีแบบ เรื่องที่ ให้ระมัดระวังนะคะ <coughs> ไพ่ราหู คือไปต่อก่อนละกัน เดี๋ยวแม่หมอค่อยอธิบายนะ ไปต่อดูว่าไพ่ รวมๆแล้วมันจะยังไงเกี่ยวกับไพ่ราหูและไพ่รักทรมาน ซึ่งค่อนข้างออกแนว ความรักนะคะ คุณอาจจะต้องมีการชั่งใจด้วยเนี่ยกับความรักที่จะเดินทางที่คุณจะได้พบได้เจอ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ โอ้โห พระแม่ลักษมี ว้าว การเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะ เงินเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันก็ต้องมีการโดนอมอ่ะ มีการโดนอมของเงินนะคะ คือขึ้นมาคู่กันเลยอ่ะ เงินมาแต่เงินหมดไปประมาณนี้นะ โอ้โห แล้วก็นี่ ไพ่พระแม่ลักษมีนะคะ นี่ใคร plan ไว้ว่าจะเดินทางไปลอยกระทงที่ไหนนะคะแล้วเนี่ยพระจันทร์เชียว ใครจะ plan ที่จะเดินทางไปลอยกระทงที่ไหนเนี่ย คิดไว้สับสน เอ๊ะ ฉันจะไปลอยกระทงที่ไหนดี <laughs> ประมาณนี้ด้วยนะคะ ระมัดระวังทางการเงินด้วยนะคะ การเงินเนี่ยเข้ามามันก็หมดไป ให้ชั่งใจดีๆในการใช้เงินนะคะ ใช้สติ ใช้ปัญญา ใช้เงินตามเหตุและผลนะ ไม่งั้นเงินจะไม่เหลือนะคะ เงินเข้ามาก็จริง เงินอาจจะไม่เหลือได้ ถ้าคุณไม่ได้ใช้เงินอย่างมีสตินะคะ ท้าววิรูหก ท้าววิรูหกเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับหลักฐานบ้านช่อง ใครที่ ช่วง โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์เดินทางไป หาพ่อแม่ญาติพี่น้องไปในที่ที่คุณเคยอยู่ไปใน <coughs> ไปบ้านเกิดคือมันถึงเวลาแล้ว มันได้เวลาแล้วที่คุณจะได้ กลับบ้านเดินทางไกลนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศจะได้มีโอกาสเดินทาง ไปพบเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ซึ่งมันจะนำมาซึ่งการเสียเงินในการเดินทางครั้งนี้นะคะ โอ้โห ชาวราศีกรกฎค่ะ ไม่ต้องสับสนนะ อย่างที่บอกตอนแรกว่าเดี๋ยวเงินมันมาเองแหละ พระแม่ลักษมีขึ้นมาด้วยนะคะ เงินมันมาแน่นอนนะคะ แล้วก็คือคุณจะมีการใช้เงินไปกับบ้านด้วยนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าลอยกระทงอ่ะสิ้นปีนะคะ คุณจะได้เดินทางไปเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วก็เสียเงิน <laughs> ประมาณนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงจริง ไพ่พระทักษะนะคะ นี่ไง พระทักษะตำแหน่งที่8นี่ไง คุณเสียเงินอยู่คนเดียวเลยอ่ะ คือ พระทักษะตกตำแหน่งที่8โอ้โห มันมีบางอย่างด้วยนะคะ การเดินทางของคุณที่ คุณกำลังจะไปเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังเดินทางไปบ้านเกิดหรือไปในที่ที่ คุณเคยอยู่ ซึ่งค่อนข้างเป็นการเดินทางไกลนะคะ อาจจะแบบเดินทางจากเหนือไปใต้ต่างจังหวัด ไปอีกจังหวัดหนึ่งหรือต่างประเทศกลับบ้านเกิด อะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว มันจะนำพาให้คุณเจอหรือพบ เจอ กับบางสิ่งหรือกับบางคนที่คุณไม่ได้พบเจอมานานแล้ว พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือแม้แต่คนรักนะคะ ประมาณนี้ ที่คุณไม่ได้พบเจอมานาน คุณจะได้พบได้เจอได้มีความสุข ได้ใช้เงิน <laughs> ประมาณนี้อ่ะแล้วมันคือ มันจะทำให้คุณได้มีความสุขอ่ะ ได้สุขกายสบายใจ กับสิ่งที่คุณ พบเจอในโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะคะ ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยคือกัลยาณมิตรที่ดี คนที่รักคุณนะคะ คุณจะเจอคนที่รักคุณนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันนาน ประมาณนี้นะ ยกตัวอย่างเลย ง่ายๆ แม่หมอ อยู่ราศีกรกฎนะคะ แม่หมอมีเกณฑ์เดินทางนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนซึ่งกลับไทย และไพ่ค่อนข้างลิงก์กันแล้วมันดูตรงกับแม่หมอ แม่หมอจะ คือไพ่ใบนี้จะได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ พบเจอคนที่คุณไม่เคยได้เจอมานาน และแม่หมอไม่ได้กลับไทยนานมากนะคะ7-8 ปีหรือ 9 ปีด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งมากกว่า 7 ปี ซึ่งไพ่ใบนี้เลข 7 นะคะ ประมาณนี้คือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เจอนาน พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่ แม่หมอจะได้เจอโอ้ยดีใจมาก แล้วมันจะทำให้มีความสุขกายสบายใจอ่ะทีนี้เรากลับมาสำหรับคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมอันนี้ยกตัวอย่างสำหรับแม่หมอนะ ซึ่งไพ่ค่อนข้างออกมา เอ๊ะ นี่ดวงเราหรือเปล่า ประมาณนี้ คือคุณจะได้พบเจอคนที่คุณไม่ได้พบเจอมานาน อะไรที่คุณจากมานาน คุณจะได้พบได้เจอและมันมีบางอย่างให้คุณต้องเลือกและตัดสินใจด้วยในโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ทุกอย่างเลยอ่ะ มันจะมีการตัดสินใจโดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์ อาจจะต้องมีบางอย่างให้คุณได้ตัดสินใจและเลือกเส้นทางทางเดินนะคะ ประมาณนี้อ่ะ เพราะว่า แล้วก็แต่เส้นทางไม่ว่าคุณจะเลือกตัดสินใจในทางไหนอ่ะ มันจะนำมาซึ่ง ความสุขกายสบายใจด้วยไพ่วาสนานะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีรอบตัวคุณน่ะ ที่คุณไม่ได้พบเจอมานานนะคะโค้งสุดท้ายนี้ ก่อนสิ้นปีนะคะ โอ้โห พระพิฆเนศมาคู่กับพระแม่ลักษมีเลยอ่ะ อ่ะใบที่10นะคะ พระพิฆเนศราชาโชค ว้าว พระพิฆเนศราชาโชคเลยทีเดียวนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ การงานของคุณนะคะจะเจริญรุ่งเรืองมากนะคะโดยเฉพาะ การงานที่เกี่ยวกับร้านอาหารสื่อออนไลน์การกินการอยู่การ ความสะดวกความสบายอ่ะคือราชาโชคอ่ะการงานคุณจะสำเร็จดั่งราชาโชคดั่งปาฏิหาริย์ไม่คิดไม่ฝันว่างานคุณจะเจริญรุ่งเรืองขนาดนั้นน่ะ คือแบบดีมากใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะคะการใช้จิตวิญญาณพลังจิต ด้วยเหมือนกันจะเจริญรุ่งเรืองมากนะคะจะมีกัลยาณมิตร ดีๆเข้ามา ให้คุณได้มีการงานที่เจริญรุ่งเรืองอ่ะโอ้โห คุณจะได้ ยิ่งการงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณการช่วยเหลือเยียวยาการพูดคุยโอ้โหดีมากจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทองใครที่ออกสื่อนะคะจะดีมากเลยโอ้โห การเงินดีมากนะคืออย่างที่บอกตอนแรกเลย การงานการเงินเนี่ยบางทีคุณมีความสับสนแต่เดี๋ยวเงินมันจะมาแล้วมาอย่างปาฏิหาริย์เลยโอ้ยสาธุเลยค่ะแม่หมอดีใจด้วยกับชาวราศีกรกฎนะคะการงานมั่งคั่งร่ำรวยใบที่11ฉลองฉลองโอ้โห อยากจะบอกว่าคุณจะมีชื่อเสียงอ่ะใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อนะคะที่คุณได้ออกสื่อพบปะผู้คนพูดคุยคุณจะมีชื่อเสียงระบือไกลมีเรื่องที่น่ายินดีเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับชีวิตคุณกับการงานและชื่อเสียงนะคะโอ้โหได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีได้เดินทางไกลได้เจอคนที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าคุณจะได้เจอได้เจอครอบครัวได้เจอคนที่คุณไม่ได้เจอมานานและทุกคนรอบตัวคุณ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยคุณจะได้พบเจอแต่คนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีได้ ข่าวดีได้การเฉลิมฉลองได้ คือมีแต่สิ่งดีๆอ่ะเข้ามาในชีวิตคุณอ่ะ ถึงแม้คุณจะต้องเลือกแต่สิ่งที่คุณเลือกนั้น มันจะทำให้คุณมีความสุขอ่ะโอ้โหดีมากอ่ะ ไพ่ใบสุดท้ายว่าสรุปจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบสรุปรจนาสังทองโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ย แค่คุณมีความมั่นใจเชื่อมั่นว่าคุณเก่งคุณดีคุณสวย <laughs> คุณหล่อคุณมีพลัง คุณ มั่นใจในตัวเอง ยึดมั่นถือมั่นในความดี ยึดมั่นถือมั่นในความเก่ง ยึดมั่นถือมั่นในความหล่อความสวย มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ แล้ว มันจะนำมาซึ่งเสน่ห์ในตัวคุณ แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดคนดีๆ ดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณ เงินดึงดูดงาน ดึงดูดชื่อเสียง เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่วาสนากับไพ่สรุปนะคะ อย่าสับสน อย่าคิดมาก อย่าวุ่นวายใจนะคะ ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย ในบางคนอาจจะมีความสับสน เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ ให้มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วเลือกในสิ่งที่คุณมีความสุข เลือกในสิ่งที่คุณรัก เลือกในสิ่งที่คุณอยากได้ อยากทำ อยากมีนะคะ มั่นใจในตัวเอง แล้วก็โยนพวงมาลัยไป ให้ถึงจุดหมายที่คุณเลือก ให้ถึงในสิ่งที่คุณคิดว่านั่นแหละคือความสุขของคุณ เลือก ในสิ่งที่เพราะว่าไพ่เนี่ย รวมๆแล้วนะ มันเป็นไพ่สับสนอารมณ์ หรือคุณต้องเลือกโค้งสุดท้าย ก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย มันจะมีบางอย่างให้คุณต้องชั่งใจเลือกนะคะ ขอให้คุณเลือก โดยการใช้หัวใจ แล้วก็ใช้เหตุผล ควบคู่ไปด้วยนะคะ แล้วเลือกด้วยความมั่นใจ ว่าคุณเลือกในสิ่งที่คุณ รัก เลือกในสิ่งที่คุณอยากได้ โดยใช้ตัวและหัวใจและเหตุผลเข้าร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าคุณจะเลือกได้อะและคุณมีตัวเลือกนั้นอยู่ในใจแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ โอ้โห การเงินเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุข โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้ ขอให้มีความสุขกายสบายใจ นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ